รองรัฐนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่ง ต่อไปเป็นป้ายกีฬาสีภายในนะครับเราทำการแข่งขันวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
นำด้วยขบวนป้ายสีเหลืองสีแดง สีชมพูและสีฟ้า ต่อด้วยขบวนสีเหลืองนะครับ
สีเหลืองนะคะ ป้ายสีผู้ที่ทำการถือป้ายสีนะคะ นางสาวปิยฉัตรใจบุญนะคะ นักเรียนชั้นม หกทับสี่ ห้องดิฉันเองค่ะ ไม่อวยเท่าไหร่
ครับป้ายสุพรรณิกานะครับนายประดิษฐ์ตะฟู
เขามาในนามของสุพรรณิกานะคะ พนิชพลค่ะ
นางสาวพรไพรินทร์คงเที่ยงนะครับ
เออเดี๋ยวนะคะ แม่สีคือใครคะทำไมต้องเข็นเอาเหรอคะ เออ
พญาศรีนะครับ
พญาศรีคือใครคะ
นายณัฐพัฒน์มูลสุวรรณนะครับ
ตายแล้วมีหน้าล่ะคะ ได้ผู้แค่นั้นนะคะ สุพรรณหงส์ทรงผูหอย ยืนได้ไหมคะแม่สีคะ
ถือพานพุ่มนะครับนายสุภโชคสมรูปเด็กหญิงณัฐธิดาจันตาพระบรมฉายาลักษณ์รเก้า
นี่ค่ะนี่ค่ะ ของจริงอยู่นี่ค่ะ
นายณภัทรโรจาชนาภาพุนสุวรรณนะครับ
อันนี้ แม่สีของจริงนะคะ
อันนี้แม่สีนะครับ
ควงอีกทีนะคะขอเสียงปรบมือให้กับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแม่สีเหลืองหน่อยนะครับ
คุณครูประพลทนายยินตาอ้อมของเรานะคะ
ถามว่า
ควงหน่อยค่ะ ควงหน่อยค่ะ
ถามว่าเมื่อคืน
อุ้ยตาย
ถามว่าเมื่อคืนใส่นอนไหม
ใส่นอนค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้หลับทั้งคืนนะครับ
อืมและคนต่อมาก็ใช่ย่อยนะคะคุณแม่ลูกสองของเรา
เดินทางเข้ามานะครับอันนี้
คุณครูทานทิพย์คนสวยค่ะ
และตามด้วยขบวนนักกีฬานะครับ Yellow นะครับ
เอ่อ นักกีฬาดู ดูเหมือนอายอะไรป่ะคะ เอาปี๊บใส่หัว
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ
สีแดงค่ะ ต่อไปเป็นสีแดงค่ะ
ป้ายสีแดงนะครับ
สีแดง
สีแดงผู้ถือป้ายคือ
เด็กหญิงณัฐนันกองนะคะ
นักเรียนชั้นม สองทับหนึ่งนะครับผู้ถือธงสีนะครับนายธนกิจอุ่นกันทา
ไม่ใช่ค่ะ คนที่ถือคือ ณัฐวุฒิบัวหลวงของเรานะคะ
อาจจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ
ถูกค่ะ เปลี่ยนตัวกระทันหันนะคะ อุ้ยแม่สีก็สวยนะคะ
ผู้ถือป้ายลำดับที่สองนะครับกฤษดาดวงกฤษณาดวงจินดานะครับและสุภกินที่กุลนะครับ
แดงไดมอนด์แดงไดมอนด์ แม่สีค่ะ แม่สีค่ะ แม่เป้งนี่ใครคะ ที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยค่ะ นางพญาศรีนี่ค่ะ นี่ค่ะ กนกวรรณลีปะคะ
อ้าว
ใช่ไหมคะ
นักเรียนชั้นม สี่ ทับสามนะครับ
สี่ทับสามนะคะ เข้ามาในธีมของแดงไดมอนด์นะคะ เพชรสีแดง
ตอนนี้นักกีฬาสีกำลังเดินเข้าสู่สนามและตามด้วยขบวนสีชมพูนะครับ
สีชมพูของเรานะคะ แบ็คพิงค์หรือเปล่าคะ ไม่ใช่แบ็คพิงค์เหรอคะ
สีชมพูคนถือป้ายคือ
สีชมพูเดินสวยๆค่ะ ยิ้มค่ะยิ้มค่ะ
นางสาวปีจูแซ่เหมานะครับนักเรียนชั้นม สี่
หน้าตาดีเยอะใช่ค่ะได้ยินเสียงแว่วมา
นะครับสี่ทับ
เอ๊ะทำไม
ห้าทับสามนะครับ
ห้องสีชมพูหน้าตาดีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนถือป้ายคนถือป้ายนะครับนายรัชชานนท์เมธีสิทธิกุล ขบวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ คนถือรูป นายจารุวัฒน์แซ่ซิวและเด็กหญิงสุนิสาแปลงชิดนะครับ
สีชมพูไม่มีซาเล้งเหรอคะ <laughs> ให้ประหยัดค่ะ เราเดินเอาเดินค่ะ เราแข็งแรงค่ะ อดทนค่ะสีชมพูค่ะ ค่ะ รักโลกเหรอคะ ค่ะ ดีค่ะ นางพญามีค่ะ แต่เขาเดินมาค่ะ นางสาวชนทิชากันธนิตนะคะ แล้วก็เราได้รับ เอาต่อลำดับต่อไปเลยค่ะ สีฟ้าค่ะสีฟ้า
สีฟ้านะครับสีฟ้านะครับจะมีป้ายและก็ธงนะครับ ป้ายคือนางสาวธัญการธรรมกองนะครับ
อ่าหกทับสองของเรานะคะ พี่ใหญ่ปีนี้ คนถือธงคือนายรัฐภูมิระจันทร์นะคะ พี่โคล่าของน้องๆนะคะ หล่อๆนะคะหล่อๆนะคะนิดนึงค่ะ smart ค่ะ ยืดอกนะคะ ยืดอกนะคะ อ่า อกไผ่เลยพึงเลยนะคะ
ต่อด้วยขบวนเทิดพระเกียรตินะครับพานพุ่มนะครับพุ่มทองได้แก่นายธีรพัฒน์พงษ์พัชระนะครับพุ่มเงินได้แก่นางสาวณัฐนิชาชัยเขียว
มีแฟนคลับนะคะมีแฟนคลับ
พระบรมรูป รัชกาลที่สิบนะครับ
นี่ค่ะ ประภัสราพรค่ะ
ต่อด้วยนะครับ เอส เค วาย นะครับกัลยารัตน์พิยะใหญ่นะครับสรัญนีวงแหวน
เอ๊ะอันนี้ค่ะ
พิมพ์
บอกว่าหน่อยค่ะนางพญาของดิฉันนะคะ
การกินะสามนะครับและนางพญาสีฟ้าได้แก่
นายณัฐพลสำรอ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวยงามมากค่ะ แต่งหน้าตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เอาธูปใส่หัวค่ะ เดี๋ยวจะจุดทั้งธูปทั้ง <laughs> ไม่มีธูปยืมได้ที่นางพญาสีฟ้านะคะ สีฟ้ามีครูริวด้วยนะคะครูริวโบกมือหน่อยค่ะครูริวอิ๊
มีคณะครูนะครับ
ว
ตอนนี้นะครับเราก็รอขบวนนะครับเพื่อที่จะตั้งจุดต่างๆในสนามของเรานะครับ